สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA V นะครับ ก็คือเกม GTA 5 นั่นเองนะ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนท่านผู้ชมนะครับ หาเงินนะครับด้วยระบบ CEO นะครับ อันนี้ก็คือตึก CEO ที่เราซื้อมานะครับ ก็โดยวิธีการซื้อนะครับ ก็ซื้อโดยการเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ต เลือกไปที่ Money and Service นะครับ โดยการซื้อตึก CEO นะครับ หรือว่าเปิดระบบเป็น CEO เนี่ย เราก็ต้องมาซื้อในนี้นะครับ จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ Dynasty Exclusive นะครับ Enter Site ไปเลยนะครับ อันนี้ที่ผมซื้ออยู่นะครับ ตึกที่ผมอยู่ เราจะเลือกตึกไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อันนี้ แต่ราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับมือใหม่นะ พอเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราจะมีคอมนะครับ เราก็มาเปิดคอมดูนะครับ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง มันก็มีให้ทำอยู่ 3 อันนะครับ ที่ผมแนะนำให้ทำเนี่ยก็คือไปขโมยรถนะครับ อันนี้นะครับตรงกลางสามารถทำคนเดียวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอันนี้ให้ดูดีกว่านะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปขโมยรถนะครับ มันก็จะมีคนอื่นที่อยู่ในเซิร์ฟเนี่ยมาขวางทางเราได้นะ เราก็เคลียร์เซิร์ฟให้เป็นเซิร์ฟคนเดียวก่อนครับ โดยในเซิร์ฟเนี่ยจะมีแค่เราคนเดียวที่เล่นอยู่นะครับ
That I have an MBA?
เดี๋ยวท่านผู้ชมสังเกตมุมขวานะครับ ตอนนี้มี 123,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าส่งรถ 1 คันเสร็จเนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่นะครับ โอเค ให้ยิงการนะครับ เตรียมปืนแป๊บ เจอกุญแจแล้ว <laughs> เอ้ย ไปไหน
You fucking idiot. Oh no, I think
<laughs> ไป ยิงการหมดแล้วเดี๋ยวเราไปขโมยรถกันนะครับ ก็อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ด้านหน้าหรือเปล่า นี่รถนะครับ อันนี้ standard range เหรอ มันสวยจังวะ แล้วก็ไปที่โรงรถของเรานะครับ ถ้าเห็นมุมขวาล่างนะครับ มันก็จะมี ค่าเสียหายนะครับ ถ้าเกิดเราชนอะไรเงี้ย มันก็ต้องเสียค่าซ่อมนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 318 เหรียญนะครับ เราก็ต้องขับระวังนิดนึงเนาะ แล้วก็จะมีคนมา แบบตามไล่ล่าเราด้วยนะครับ เราไปขโมยรถเขามาอะไรอย่างงี้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห 2,000 3,000 ยับเยิน ถ้าเกิดผมเล่นแล้วขัดใจก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเพิ่งได้คอมมานะฮะ นี่ก็เลยมาลองแคสเกมดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง ก็มาลองเล่นเกมให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ถึงแล้ว <laughs> สภาพดูไม่จืด ก็นี่ก็คือการไปเอารถมานะครับ นี่ก็จะเห็นค่าซ่อมนะครับ 4,374 บาทนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในโรงรถของเรานะครับ อันนี้คือรถที่เราขโมยมาทั้งหมดนะครับ อันนี้คันเมื่อกี้นะครับ Standard Rank เราสามารถดูได้นะครับ ฟิลเตอร์ดู top rank นะครับ top rank ไม่มีเลยนะครับคันละแสนไม่มีเลย เดี๋ยวผมลองส่งให้ดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ระดับกลาง เดี๋ยวเราไปส่งดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ อันนี้นะครับค่าส่งนะครับได้ 62,500 บาทนะครับ แต่ว่าจะโดนหัก 12,500 นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะไปส่งที่ไหนนะครับ ส่งแบบส่วนตัว ส่งโชว์รูม ส่ง Special Dealer นะครับ เราส่งอันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าได้เยอะสุด
Let's get to work.
มันก็จะให้เราแต่งนิดหน่อยนะครับ ก่อนไปส่งอะไรเงี้ย แล้วก็แต่งไปนะครับ
Printing license plates for a living.
อันนี้เป็นสีนะครับ สีโครม เราจะแต่งเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เมทัลลิก สีเขียวดีกว่า นี่ อันนี้ ไปส่งกัน
Okay, after what we put into this one, we don't want it to go wrong.
ประมาณ 2 ไมล์ 8 นะครับ
Take the car to
แล้วก็ตอนเราไปส่งเนี่ย มันจะมีพวกมาขัดขวางด้วยนะครับ เนี่ยคันสีน้ำเงินเนี่ย เงินส่วนเงินนะครับ ดูด้านล่างขวาได้เลยนะครับ มันจะมีหักไปเรื่อยๆ ถ้าเราชนโดนยิงอะไรเงี้ย อุ้ย มาจากไหนวะ <laughs> เฮ้ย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 ไม่ได้ดูไฟแดงไฟเขียวกันเลย ส่งรถแบบนี้เราจะให้เพื่อนเรามาส่งด้วยก็ได้นะครับ ชวนเพื่อนมา เข้า CEO ด้วยกัน แล้วก็ไปส่งรถด้วยกันนะครับ สูงสุดเนี่ยมันส่งได้ 4 คันต่อครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับ พังให้สุด <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูเงินนะครับ ได้ 50,000 ก็ได้ 59,224 บาทนะครับ จาก 60,000 กว่านะ โดนหักไป ก่อนที่เราจะไปส่งนะครับ เรามี 123,000 นะครับ ตอนนี้เรามี 165,000 นะครับ อันนี้รถมิดแรงนะครับ รถระดับกลาง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวขับเครื่องบินเล่นนิดนึงนะ อันนี้ถ้าเกิดใครซื้อ CEO นะครับ มันก็จะแถมเครื่องบินมาให้ด้วยนะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ สามารถยิงได้ มี missile มี machine gun นะครับ ประมาณนี้ สามารถล็อกเป้าศัตรูได้นะครับ เดี๋ยวผมลองยิงตำรวจให้ดูนะครับ มันสามารถล็อกเป้าตำรวจได้ เยอะๆๆๆๆ บินต่ำไป อันเนี้ยเล็งเป้านะครับ ไปแล้วตำรวจ ตอนนี้ขึ้น3ดาวแล้ว ตูม เดี๋ยวเล็งฮอนะครับ <laughs> สอยนกไปหนึ่งลำนะฮะ ก็เรียกว่าถ้ามีฮอเนี่ย มันสามารถหนีดาวตำรวจได้ง่ายนะครับ เราก็ขี่หนีเลย ตอนนี้4ดาวแล้ว โอ้โห อาชญากรรมสุดๆ เราจะไม่ยิงนะครับ เราจะหนีดาวให้ดูนะครับ อุ๊ย ขับไปดวงจันทร์กันไหม พามาดูดวงจันทร์นะครับ ตอนนี้ดาวเราหายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกระโดดร่มให้ดูนะครับ สีร่มก็สวยๆ อันนั้นฮอเรา <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ มันฟรีนะครับ เราสามารถเรียกใหม่ได้นะครับ อ้าว ติดดาวน่ะ ติด เอ้ย <laughs> โอเค ดาวหายแล้ว <laughs> โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ตอนนี้ก็ ตี 5:15 นะ ฟ้ามืดจ้ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ